โอเคครับผมก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผม SOLA นะครับผม ก็วันนี้จะมาสอนทำบั๊กอีกแล้วนะ ก็คือจะเป็นบั๊กยืนขับมอเตอร์ไซค์ครับ ก็สำหรับใครที่รู้แล้วก็ กดติดตามให้อย่างเดียวก็พอไม่ต้องดูคลิปก็ได้นะครับ ก็สำหรับใครที่ยังไม่รู้ก็ ดูคลิปและกดติดตามกดไลค์ให้ด้วย จะเป็น อะไรที่ดีมากเลยนะครับผม ก็ ให้เราทำการหามอไซค์นะครับ แล้วเราก็กระโดดกดขึ้น นะครับ ดูทันเปล่า ถ้าไม่ทันเดี๋ยวเอาใหม่ ให้เราทำการ กระโดดกดขึ้น กดขับมอไซค์นั่นแหละครับ ให้เรากดออกจากหน้าจอทีนี้ กดออกมา ประมาณนี้นะ เราก็กดเข้าเกมแบบนี้ใหม่นะครับผม เอ้าทำไมไม่ยืนวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน่าจะทำไม่ได้แหละ ให้เราทำการกระโดดกดขึ้นใหม่ นะครับ แล้วเราก็กดออกเหมือนเดิม แล้วกดเข้าเกม นี่นะครับ ก็จะยืนแล้ว เป็นไง ทำง่ายๆนะครับผม แค่กระโดดขึ้นมอไซค์แล้วก็กดออกจากเกม แล้วกดเข้าเกมใหม่แค่นั้นแหละ นะ ก็จะประมาณนี้แหละครับ ก็สำหรับ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีคลิปจะลงนะ ก็เลยทำคลิปอะไรแบบประมาณนี้แหละ ให้ได้ดูกันนะครับ เดี๋ยวเราหา หา มุมก่อน ถ่ายภาพไว้ ประมาณนี้ โอเค แล้วอีกอันนึงก็คือขึ้น ขึ้นไปบ่อน้ำพุนะ ให้เราทำการหารถคันนี้เลยนะครับ แล้วเราก็ขับมาตรงเนินเขาด้านหลังตรงนี้ โอเค ทำอะไรกันวะเนี่ย ผมมีแต่ปืนแปลกๆเลย พวกนี้พายกันนะ <laughs> อะไรเมื่อกี้นะ หน้าอะไรหน้า หน้าหมี มา เราไม่ต้องไปสนใจ อะไรนะ เฮ้ย ทำไมนายเป็นคนอย่างนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอไปดูก่อน เมื่อกี้เสื้อแดง เสื้อแดงใช่ไหม คนนี้นะครับ พูดไม่เพราะเลย ในฟรีสไตล์นะ ลูกแคนใครก็ดูไว้ด้วยนะครับผม หรือว่าเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่ไม่รู้แหละ เอา เอา ด่ากันทั่วเลยอ่ะ อ่ะ อ่ะ ประจานให้หมด นี่นะครับ สามคนนี้ ผู้ชาย รุมด่าผู้หญิง นะ โอเค เราทำเรื่องของเราต่อดีกว่า ให้เราทำการขับมาประมาณนี้ แล้วเรากดกระโดดพุ่ง เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว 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 กระโดดไม่ขึ้น ถ้าทำการกระโดดพุ่งแล้วก็กดเหยียบคันเร่งด้วยนะ ถ้าไม่เหยียบคันเร่งมันจะไม่ขึ้นไป ตรงบ่อน้ำพุอ่ะ เข้าใจไหม ด่ากันยับเลย ไม่รู้ไม่รู้เรื่อง แล้วทำการกระโดดพุ่งแล้วก็เหยียบคันเร่งด้วยนะ ขึ้นมาวันนี้เราก็โดดลงรถเลย แล้วรถจะลงไปตรงไหนก็ช่างมันนะครับผม เนี่ยครับแค่นี้เราก็ขึ้นมาตรงบ่อน้ำพุได้แล้ว ด่ากันยับเลย อุ้ยฟ้าร้องว่ะ มีที่ไหนฝนตกบ้าง ตอนนี้วันที่วันที่เท่าไหร่ยี่สิบเอ็ด ฝนตกนะครับผม จริงๆมันเป็นหน้าหนาวแต่ว่าโคตรร้อนเลย ที่สมุทรปราการนะ โอ้ด่ากันไม่หยุดอีก ก็สำหรับคลิปนี้มีประมาณนี้แหละครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม ตอนนี้ใกล้จะถึง หนึ่งพัน ซับแล้ว เดี๋ยวจะมาทำคลิปขอบคุณให้ดูอีกทีนะครับผม ก็ไปแล้ว บ๊ายบาย